กลางเว้นกลางเว้น ใส่กระของ น้องเอ้ย ไงได้ตัวนี้ นี่ คุณจะสิซ้ำฟ้ามือ กบหน้าเขาเด้อนี่พี่น้องกบธรรมศาสตร์ สบายดีพี่น้องมาพบกับรายการหัดพาเบิงคือเก่า มื้อนี้พี่น้อง สิพาทุกคนไปสอกอยู่หากิน ตามวิถีชนบทหรือว่าวิถีบ้านๆ ชาวไร่ชาวนาแหละพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไป ใส่เบ็ดกบ ไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง อ่ะบรรยากาศก็โอ้ยคอยคำยำแรงพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อยู่เทียงหน้าเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ ลมพัดเย็นสบาย เบิ่งเทียงหน้า นี่ มีร้านหน่อย น้อยหน่อยบ่ ไปบ่ใส่เบ็ดกบ <laughs> บายดีแน่บายดี บายดี บายดีบายดี <laughs> ใส่เบ็ดกบ นี่เด้อเบ็ดข่อยพี่น้อง ตัวนี้ประมาณ เก้าสิบแปดลัง นี่ นี่เหยื่อมัน อธิบายนี่บอกคนที่บ่เคยบ่เคยใส่เนาะ บางคนอยู่ในเมืองนะ คนเคยใส่ก็สิบ่ว่าแหละเนาะ ผู้ใดลูกชาวไร่ชาวนาก็สิ คือสิบ่ คือสิบ่อธิบายหลายพี่น้องนะเห็นแล้วก็สิคิดฮอด ตัวนี้ประมาณเจ็ดสิบ นะ ตัวนี้ของข่อยเอง ตัวนี้ยืมอายเพิ่น ลองเบิ่งมื้อนี้ ไปเด้อทุกคนเด้อ นะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ให้กำลังใจ แล้วก็บอกอีกเทื่อนึงเนาะ ข่อยก็กลับมาเฮ็ดคลิปใหม่พี่น้อง ห่างหายกันไปโอ้ เกือบว่าโดนเติบนะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี อยู่ทางช่องฮัดพาเบิง ก็คือสิมิดเงียบเนาะบ่เห็นข่อยลงคลิป หลายคนก็ทักมาอยู่ในโซนโตเนี่ยว่าเศร้าเฮ็ดละอันนั้นเศร้าแล้วบ่เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปเนาะ เออคันบ่มีคนเบิ่งนี่ก็สิเศร้าเลยพี่น้องเนาะ ฝากฝากเด้อพี่น้องเนาะก็ติดภารกิจแหน่ติดเวียกติดงานนี่แหละ เอ่อบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเติบ กลับมาเที่ยวนี้ก็สิพยายาม เอ่อลงคลิปหลายๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่า ไปพี่น้อง สิได้ได้ได้ ไปพี่น้องเนาะสิได้หลายได้น้อยก็เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องนะ ไป ແບບນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນມີປ່າແບບນີ້ ແລ້ວກໍມີໜອງໜ້ອຍ ມັນສູງຈາກໜ້າດິນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖ້າເບິ່ງຜົນງານມື້ແລງ ມາກໍຊິໃສ່ໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ກາງເວັນ ກາງເວັນ ໃສ່ກະຂອງ ບໍ່ທັນໄດ້ຄ່ຳຊ້ຳ ຍາມກັບຄືນທຸກຄົນ <laughs> ຖືກແລ້ວ ອ່ະ ເບິ່ງຜົນງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຕົວນັ້ນກໍຖືກ ສາມຫຼັງລຽນເລີຍ ນີ້ ນີ້ກໍຖືກ ຕົວບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ໂອ້ ຕົວນີ້ຕົວໃຫຍ່ເລີຍ ຖືຄູ່ຫຼັງ ຕອນກາງຄືນເດີ້ບັດນີ້ ຕອນກາງຄືນກໍຖືຄືກັນພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເບັດກົບ ເບັດກົບ ຖ່າຍເອງ ໃສ່ກະຂອງ ເຫຍື່ອກໍຊິໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເລາະໄປຈັ່ງຊີ້ລະ ນຳຮິມນາ ນ້ອງເອີຍ ໃຫຍ່ໄດ້ຕົວນີ້ ນີ້ ພຸ້ນ ຕົວຊິສ່ຳຝ່າມື ກົບນາເຮົາເດີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກົບທຳມະຊາດ ກູ້ເບັດໝົດແລ້ວເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິມາໃຫ້ເບິ່ງຜົນງານ ວ່າໄດ້ຫຼາຍໄດ້ໜ້ອຍ ນີ້ ແຕ່ກົບ ໂຕໃຫຍ່ແນ່ ໂຕນ້ອຍແນ່ປົນກັນ ອຶບ ປະມານຈັກໂລ ສາມໂລປາຍບໍ່ ໄດ້ບໍ່ ສາມໂລ ສາມໂລ ປະມານ ກະໄດ້ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ອ່າ ພໍຢູ່ພໍກິນນີ້ແຫຼະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຂໍລາພີ່ນ້ອງໄວ້ກ່ອນເດ້ເນາະ ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່. ຂ້ອຍເອງກໍກັບມາເຮັດຄລິບຄືເກົ່າແຫຼະເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຕິດຕາມແດ່ເນາະ ກົດໄລກົດແຊກັນຄືເກົ່າແຫຼະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຈາກລາກັນກ່ອນ ບາຍບາຍ.